พาไปตะลุยกินตะลุยเที่ยวประเทศตุรกี 7 วัน 5 คืนไปเองแบบไม่ง้อทัวร์ที่กินที่เที่ยวรอบนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ โดยประเทศตุรกีนะคะ ได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศ 2 ทวีปฝั่งหนึ่งอยู่ทางฝั่งเอเชียตะวันตกเรียกว่าอนาโตเลีย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ทางยุโรปเรียกว่าเทรสค่ะ ซึ่งที่เนี่ยเวลานะคะจะเดินช้ากว่าที่ไทยประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วในคลิปนี้นะคะแพรเดินทางช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ มีทั้งลมทั้งหิมะนะคะ ใครจะไปอย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันก่อนเดินทางด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ ตอนที่กำลังขับรถไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แพรเปิดใช้ eSIM ของ eSIM WK ใช้เป็นตัวเบสยุโรป ตัวเดียวกับทริปที่แล้วเลยค่ะ ยังไม่หมดอายุนะคะ ใช้ต่อได้เลย พอถึงสนามบินนะคะ เราก็เช็คอินโหลดกระเป๋ากันก่อน รอบนี้แพรนั่งการบินไทยนะคะ บินตรงไปลงอิสตันบูลเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 9 ชั่วโมง 15 นาที ซึ่งค่าตั๋วเดินทางนะคะ เริ่มต้น 27,590 บาท รวมน้ำหนักกระเป๋า 20 โล อาหารบนเครื่อง 2 มื้อนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้ทานเป็นข้าวซอยไก่ของร้านลำดวนฟ้าห้ามค่ะข้าวซอยไก่เส้นนุ่มรสชาติเข้มข้นกะทิถึงมากค่ะทุกคนเผ็ดกำลังดี ส่วนอีกมื้อนึงนะคะ จะเป็นมื้อเช้าก่อนเครื่องลงนะคะ จะได้เป็นออมเล็ตกับพวกผลไม้ขนมปังค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงสนามบินอิสตันบูลค่ะ แวะไปรับกระเป๋าแล้วก็ทำพิธีผ่านตม.เข้าเมืองนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะมีฟรีวีซ่า 30 วัน ต่อมานะคะ เราเดินออกมาเรียกรถแท็กซี่จากสนามบินไปที่โรงแรมค่ะ ระยะทางประมาณ 46 กิโลเมตร คิดราคาตามระยะทางนะคะ เป็นมินิแวนนั่งได้ประมาณ 6 คน เหมาๆนะคะ ประมาณ 90 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,000 ลีราหรือ 3,000 บาทไทยก็มาถึงโรงแรมค่ะ รอบนี้แพรนอนที่โรงแรมเมอร์เคียวอิสตันบูลเซอร์เคจืนะคะ นอน 2 คืนตกคืนละประมาณ 3,075 บาท ซึ่งโรงแรมนี้สะอาดเตียงนุ่มอยู่ใกล้รถรางนะคะ แล้วก็ใกล้พวกร้านอาหารต่างๆ จากนั้นนะคะเราออกมาแลกเงินก่อน โดย 1 ลีราตุรกีนะคะ ใกล้ๆกับ 1 บาทไทยเลยค่ะ ซึ่งแพรใช้เป็นเงินดอลลาร์มาแลกนะคะ 1 ดอลลาร์ได้ประมาณ 35.9 ลีราตุรกี และเดินมาอีกนิดนะคะ จะเจอสถานีรถไฟเซอร์เคจืค่ะ แล้วแวะมาทำบัตรอิสตันบูลการ์ดที่ตู้สีฟ้านะคะ ค่าธรรมเนียมทำบัตรคนละประมาณ 130 ลีราซึ่งเรานะคะก็ใส่เป็นค่าธรรมเนียมเข้าไปแล้วก็เติมเงินเข้าไปในบัตร เสร็จแล้วก็เอาไปสแกนนั่งรถรางรถไฟรถบัสได้เลยค่ะ โดยวันนี้แพรขึ้นรถรางฝั่งบาร์กจิล่านะคะ นั่งจากสถานีเซอร์เคจืไปลงสถานีสุลต่านอาเมดนะคะ ไปที่ Blue Mosque หรือมัสยิดสีน้ำเงิน ซึ่งระหว่างทางนะคะ แมวตุรกีเยอะมากค่ะทุกคน น้องจะอ้วนๆขนฟูๆมีตู้ให้อาหารด้วย จากนั้นนะคะเราก็เดินมาถึงมัสยิดสีน้ำเงินหรือมัสยิดสุลต่านอาเมดนะคะสำหรับผู้หญิงจะต้องเตรียมผ้าคลุมผ้าโพกหัวและผ้าพันคอมาด้วย สามารถใช้เป็นฮู้ดของเสื้อกันหนาวแทนได้นะคะ แล้วก็ถอดรองเท้าตอนเดินเข้าไปด้วยค่ะ ข้างในมัสยิดนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบออตโตมันตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิกที่มีลวดลายสีฟ้าหรือกระเบื้องอิซนิกนะคะ สวยงามมากๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาหาอะไรกินข้างหน้ามัสยิดค่ะเขาจะมีพวกรถเข็นขายข้าวโพดย่างเยอะมากๆ ซึ่งเขาจะขายคู่กับเกาลัดค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นข้าวโพดย่างฝักละ 50 ลีราเขาจะเอาไปต้มแล้วเอามาย่างแล้วก็โรยเกลือให้ข้าวโพดกรอบหวานดีนะคะ และอีกรถเข็นหนึ่งนะคะ ที่มีขายเยอะมากก็คือรถเข็นขายขนมปังซิมิตค่ะ หรือขนมปังเบเกิลตุรกี อันนี้อยู่ที่ชิ้นละ 35 ลีรานะคะ ข้างในจะเป็นไส้ครีมชีสค่ะ ตัวขนมปังข้างนอกเขาจะเคลือบงามาเยอะมากนะคะ มีความกรอบนอกข้างในนุ่มๆ จากนั้นนะคะ เราเดินมาต่อที่มัสยิดฮาเกียโซเฟีย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก Blue Mosque ค่ะ ที่เนี่ยเป็นมัสยิดเก่าแก่อดีตเคยเป็นโบสถ์และข้างในนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ตกแต่งได้สวยงามมาก เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง ค่าเข้าคนละ 25 ยูโร ประมาณ 874 บาท จากนั้นนะคะ เราแวะออกมาจากมัสยิดนะคะ มากินข้าวเที่ยงที่ร้านสุลต่านอาเมด Fish House พอสั่งอาหารไปเสร็จนะคะ ที่ร้านเขาก็เสิร์ฟขนมปังแผ่นกับเมเซที่เป็นพวกอาหารเรียกน้ำย่อยมาให้ค่ะ ส่วนตัวแพรชอบเอสเม่ของร้านนี้นะคะ มันจะมีความมะเขือเทศออกเผ็ดๆกินคู่กับขนมปังนิ่มๆ ส่วนอันนี้เป็นเมนู fish casserole 690 ลีราเป็นเนื้อปลากระพงอบในซอสครีมมะเขือเทศค่ะ รสชาติกลมกล่อมมีความอมเปรี้ยวนิดๆ ส่วนอีกจานนึงนะคะ แพรสั่งเป็น chicken wrap จานละ 480 ลีราตัวนี้เป็นไก่ยัดไส้ค่ะ ข้างบนราดด้วยน้ำแกงรสชาติเผ็ดๆ กินคู่กับข้าวมันตุรกีคือดีงาม ถัดมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านขายผงชาผลไม้ชื่อว่าเอลเดบรานกีดาค่ะ ของร้านเนี้ยเขาเป็นชาผลไม้ขายแบบชั่งน้ำหนัก สามารถตักไปชงกับน้ำร้อนได้เลยค่ะ ซึ่งที่ร้านเขาจะมีให้ชิมก่อนนะคะ ตัวชาแอปเปิลหอมแล้วก็อร่อยดีค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นถุง 200 กรัมกลับบ้าน เขาจะมีเครื่องซีลสุญญากาศให้แบบนี้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นตลาดแกนบาซ่า เป็นตลาดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีคศ 1461 นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นตลาดขายของฝาก มีพวกสมุนไพร เครื่องเทศ ชาต่างๆนะคะ แล้วก็พวกขนม Turkish delight เสื้อผ้าพรมของใช้คือมีครบค่ะ ตอนไปอย่าลืมต่อราคากันด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราแวะมากินร้านเคบับหน้าตลาดแกนบาซ่าค่ะ ชื่อว่าร้านซูตานโดเนอร์เคบับนะคะ วันนี้แพรจัดเป็น chicken İskender นะคะ อยู่ที่ 590 ลีราของที่ร้านจะมีแบบเนื้อวัวด้วยค่ะ ซึ่งที่ร้านเขาจะสไลด์เนื้อเป็นแผ่นๆแล้วก็จะราดเป็นน้ำซอสมะเขือเทศเสิร์ฟมาให้คู่กับเครื่องปรุง แล้วตามร้านอาหารนะคะจะมีพริกดองตุรกีวางให้บนโต๊ะนะคะ เอามากินคู่กันก็ช่วยตัดเลี่ยนดีค่ะ รสชาติมันจะมีความเผ็ดๆออกเปรี้ยวๆไม่เผ็ดมากค่ะ และในจานนะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับโยเกิร์ตราดด้วย garlic sauce ค่ะ ตัวนี้จะช่วยตัดเค็มตัดเลี่ยนได้ดี แล้วก็มีมันฝรั่งกับแผ่นแป้งทอดกรอบๆให้ด้วย และจากนั้นนะคะ เราเดินออกมาจัดขนมกันต่อ เป็นร้านขนมหวานเจ้าดังตุรกีฮาฟิตมุตตาฟา ซึ่งสาขาที่แพรมานะคะ เป็นสาขาเซอร์คิจิใกล้ๆกับที่พัก มีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นล่างนะคะ จะเป็นแบบ take away ค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะมีบาร์ลาวาแบบต่างๆ แล้วก็ยังมีพวก Turkish delight แบบต่างๆ ซึ่งเขาจะคิดราคาตามน้ำหนัก แล้วก็จะมีแบบใส่แพ็กเกจแบบนี้ด้วย ถ้าใครสั่งกลับบ้านจะมีบริการซีลให้ แล้วก็ยังมีพวกชากระปุกต่างๆด้วยค่ะ และนอกจากซื้อกลับนะคะ วันนี้แพรกินที่ร้านด้วย เดินขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ เขาจะมีโต๊ะให้นั่งค่ะทุกคน เราก็สั่งเมนูตามที่เขามีในรูปได้เลยนะคะ เมนูสั่งง่าย เมนูแรกนะคะ แพรสั่งเป็นอาฟูจิเดรปรานจานนี้ 645 ลีราค่ะ ข้างในนะคะเขาจะเป็นไส้มารัสไอศครีมกับพิตาชิโอ wrap ที่เขาบดไว้นะคะ ส่วนข้างนอกนะคะจะเป็นแป้งเหมือนบากลาวากรอบๆตัดเป็นรูปแครอท ส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวเค้กอิสตันบูล 295 ลีราเนื้อเค้กจะมีความนุ่มๆ ชุ่มน้ำเชื่อม ตัวครีมสดนะคะละมุนมาก ส่วนอีกถ้วยหนึ่งแพรสั่งเป็นดูไบไนท์ถ้วยละ 275 ลีราตัวนี้จะเป็นพุดดิ้งข้าวข้างล่างเป็นรสช็อกโกแลตข้างบนเป็นพิตาชิโอบดใส่เส้นคารายิบหรือเส้นคูนาฟ้ากรอบๆกินคู่กับซึจักชายที่เป็นชาตุรกีแก้วละ 55 ลีราคือดีงามค่ะ พอกินเสร็จเดินออกมาถ่ายรูปได้แป๊บเดียวค่ะ ลมแรงมากหนีหนาวกลับไปนอนค่ะทุกคน วันต่อมานะคะ เรามาต่อที่ร้านซาฟา ซึ่งของร้านนี้นะคะ จะเน้นเป็นพวกเมนูขนมทอดๆสไตล์ตุรกีค่ะ ซึ่งหน้าตาเหมือนชูโรสนะคะ แต่ว่าเขาจะเอาไปชุบน้ำเชื่อม ซึ่งน้ำเชื่อมเขานะคะ จะมีความหวานๆฉ่ำๆตัวที่แพรสั่งนะคะมันชื่อว่า Halka เป็นทรงวงแหวนค่ะชิ้นละ 25 ลีราข้างนอกจะมีความกรอบข้างในนุ่มแล้วก็มีความฉ่ำน้ำเชื่อมรสชาติหวานๆโดยวันนี้นะคะเราจะไปกาลาตาทาวเวอร์กันค่ะซึ่งเราขึ้นรถฝั่งคาบาสตัสนะคะนั่งสถานีเซอร์คิจิหน้าที่พักไปลงสถานีกาลาคอยจ่ายไปคนละ 27 ลีราจากนั้นนะคะพอมาถึงแล้วลงจากรถรางเราจะเห็นวิวตรงสะพานกาลาตาค่ะตรงนี้คือแวะมาถ่ายรูปได้เลยสวยงามมากๆจากนั้นนะคะเราก็เดินไปที่หอคอยกาลาตากันค่ะระหว่างทางก็จะมีพวกร้านขาย magnet ของที่ระลึกแล้วก็จะมีพวกน้องแมวแบบนี้นะคะสามารถพกอาหารแมวหรือเปียกๆไปแบ่งให้น้องๆได้ค่ะหลังจากถ่ายรูปกับหอคอยกาลาตาเสร็จนะคะตรงนั้นมันจะมีร้านคาเฟ่หน้าหอคอยเลยค่ะชื่อร้านเวียนาคาฮแวซีกาลาตาซึ่งในร้านนะคะก็จะมีพวกเบเกอรี่ต่างๆแล้วก็มีพวกชีสเค้กที่เป็นชีสเค้กหน้าไหม้หรือบาร์ชีสเค้กค่ะซึ่งวันนี้แพรสั่งมา2ชิ้นค่ะเป็นวีนาเซบาสเตียนชิ้นละ355 ลีรานะคะแล้วก็สั่งเป็นเซบาสเตียน with chocolate 410 ลีราซึ่งตัวนี้จะราดเป็น milk chocolate ซึ่งเนื้อชีสเค้กเขานะคะจะมีความละมุนละมุน creamy ไม่หวานมากนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะแพรสั่งเป็นแบบราด milk chocolate ค่ะซึ่งตัวนี้เขาใช้เป็นช็อกโกแลตเบลเยียมมาราดนะคะช็อกโกแลตมันจะมีความหวานๆนัวๆกินคู่กับชีสเค้กคือเข้ากันเลยค่ะส่วนตัวแพรชอบรสนี้มากกว่าแบบธรรมดานะคะและนอกจากชีสเค้กนะคะแพรสั่งเครื่องดื่มซาเล็บที่เป็นเครื่องดื่มของตุรกีมาค่ะตัวนี้จะมีความข้นกว่านมข้างบนเขาจะโรยเป็น cinnamon ทำมาจากยางของรากและต้นกล้วยไม้ป่านะคะเป็นส่วนผสมเดียวกับที่ทำไอติมตุรกีมันจะมีความออกครีมครีมจากนั้นนะคะเราก็ลงมาเดินในย่านกาลาคอยค่ะมาเจอร้านขาย midye dolması หรือหอยแมลงภู่ยัดไส้ข้าวร้านเขาชื่อว่าอิสเมียอิซี่นะคะซึ่ง midye dolması หรือหอยแมลงภู่เนี่ยเขาขายตัวละ15 ลีราค่ะเวลากินเขาจะเปิดฝาแล้วก็บีบเลมอนให้เรานะคะซึ่งตัวข้าวเขาจะมีความนุ่มๆผสมกับเครื่องเทศรสชาติจะออกเผ็ดๆกินเพลินๆดีค่ะและในซอยเดียวกันนะคะเราเดินไปเจอสตาร์บัคซึ่งที่เนี่ยจะมีห้องน้ำและแพรจะชอบเดินเข้าไปดูขนมของแต่ละประเทศค่ะซึ่งมันจะมีเมนูพิเศษพิเศษขึ้นมานะคะอย่างของที่เนี่ยก็จะมีพวกเมนูพิตาชิโอทั้งขนมแล้วก็พวกเครื่องดื่มเลยค่ะซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นวาฟเฟิลเค้กนะคะไส้ครีมพิตาชิโอมาเชียร์165 ลีรารสชาติมันนุ่มๆกินได้นะคะก็มีความมันๆพิตาชิโอจากนั้นนะคะเรามาจัดข้าวแกงตุรกีกันค่ะชื่อว่าร้านพีราพอร์ตใกล้ๆกับโรงแรมเดอะพีราพอร์ตพาเลทโฮเทลซึ่งของที่เนี่ยเขาจะเป็นข้าวแกงแบบตักๆใส่จานแล้วก็จะมีพวกเคบับเสียบไม้ย่างด้วยนะคะแพรสั่งเป็นข้าวมันตุรกีมาค่ะซึ่งตัวกับข้าวเขาจะคิดราคาเป็นตักแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาจะตักใส่รวมจานเดียวกันค่ะและร้านอาหารส่วนใหญ่ตุรกีนะคะจะไม่มีหมูนะคะเพราะว่าประชากรที่เนี่ยเขาจะเป็นมุสลิมกันส่วนมากค่ะก็จะมีไก่มีปลามีเนื้อมีแกะอันนี้ก็คือหน้าตากับข้าวที่สั่งมาซึ่งข้าวมันตุรกีเขาจะหุงกับเนยค่ะตัวนี้จะมีความนุ่มๆหอมๆไม่เลี่ยนซึ่งพวกเมนูไก่เขาปรุงมาได้นุ่มดีนะคะแต่ถ้าใครกลัวเบื่อติดพวกน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวข้าวมันไก่มากินคู่กันก็ได้ค่ะจากนั้นเคบับเสียบไม้ย่างที่เราสั่งไว้ก็มาเสิร์ฟนะคะพวกไก่เขาก็หมักมาได้นุ่มดีค่ะกินคู่กับข้าวคือลงตัวส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอาดาน่าเคบับนะคะเขาจะเป็นเนื้อวัวที่เอาไปนวดจนเหนียวหมักกับพวกเครื่องเทศแล้วเสียบเหล็กย่างค่ะตัวนี้จะหอมแต่ถ้าเน้นกินง่ายแบบที่เป็นพวกปีกไก่ก็กินง่ายดีค่ะทุกคนหนังกรอบแล้วของร้านเนี้ยพวกเมเซหรือเครื่องเคียงเรียกน้ำย่อยนะคะเขาเสิร์ฟมาให้เยอะมากมีชีโคฟเทด้วยค่ะตัวนี้ไม่ใช่เนื้อนะคะทำมาจากข้าวผสมเครื่องเทศใส่เป็นวอลนัทกินคู่กับผักกาดขาวบีบเลมอนมันจะมีความกรอบๆเผ็ดรสจัดและที่ร้านแถมบักลาวาไส้วอลนัทให้คนละชิ้นนะคะมื้อนี้หมดไป 2,750 ลีราหลังจากออกจากร้านข้าวนะคะ ลูกเห็บลงเลยค่ะทุกคนเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วเวลามาแถวกาลาคอยนะคะ มันจะมีพวกร้าน fish wrap ค่ะ ชื่อว่าร้านกาลาตา Fish Mekan นะคะ มันมีร้านที่คนแนะนำมาด้วย แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงไปค่ะ เลยแวะมากินร้านนี้แทน ซึ่งตัว fish wrap นะคะ หรือว่า balık dürüm ชิ้นละ 200 ลีราตัวปลาจะเป็นปลาแมคเคอเรลค่ะ เอาไปย่างแล้วก็แกะก้างให้ ซึ่งปลาแพรว่าหน้าตาแอบคล้ายปลาซาบะบ้านเราค่ะ รสชาติก็แอบคล้ายๆกันแต่ไม่เค็มเท่านะคะ แล้วตัวแป้งเขาก็จะใส่เป็นพวกผักสลัดพริกสามสี ราดน้ำสลัดน้ำซอสต่างๆ แล้วก็จะโปะเนื้อปลาไปให้ค่ะ และข้างบนเขาจะโรยเป็นเครื่องเทศรสจะจัดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่ง wrap หนึ่งอ่ะแพรว่าถ้ากินไม่เยอะกินได้ประมาณ 2 คนเลยค่ะ wrap ค่อนข้างยาวนะคะทุกคน พอ wrap เสร็จเขาก็จะเอาไปย่างแล้วก็จะห่อใส่กระดาษให้เราแบบนี้ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นไส้ปลาแล้วก็จะมีผักกรอบๆตัวแป้งเขาจะมีความบางออกเหนียวนุ่มนะคะ ทุกคน รวมๆอร่อยดีนะคะ กินได้เรื่อยๆ แล้วมาตุรกีนะคะ ก็ต้องกินไอศครีมตุรกีหรือดอนดูมาค่ะ ซึ่งวันนี้แพรสั่งเป็นแบบ mix นะคะ ไอศครีมตุรกีอ่ะคนขายก็จะชอบมีลีลาแบบเนี้ยเหมือนยั่วโมโหเราก่อนนะคะแล้วค่อยให้เรากินนะคะ ซึ่งรสชาติที่แพรสั่งวันนี้นะคะ ได้มาทั้งหมด 6รสในโคนเดียวเลยค่ะ อยู่ที่โคนละ 300 ลีรานะคะ ซึ่งแต่ละรสชาติก็จะมีช็อกโกแลตพิสตาชิโอเลมอนสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีรสอย่างอื่นผสมผสมกันมาค่ะ ซึ่งแพรว่าแบบผสมกันรสชาติดีนะ เพราะมันจะมีความเปรี้ยวความหวานตัดกันดี แล้วไอศครีมเขานะคะ เนื้อจะค่อนข้างเหนียวละลายยากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปกินขนมหวานกันต่อ ชื่อว่า Osmanlıca Delight นะคะ มีพวกขนม Turkish Delight กับพวกบากลาวาค่ะ ซึ่งเราก็เลือกสั่งได้ตามใจชอบ ที่ร้านก็จะขายราคาตามน้ำหนักนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาจานไปชั่งแล้วก็เอามาตัดน้ำหนักกับขนมให้เราค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นบากลาวา cornet ชิ้นเนี้ย180 ลีราข้างในจะเป็นกรวยวัฟเฟิลพันด้วยเส้นคาดายิบหรือเส้นคูนาฟ้ากรอบๆแล้วก็อัดไส้พิสตาชิโอไว้แน่นเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพิสตาชิโอ wrap หรือ fıstık sarma ตัวนี้จะมีความมันๆพิสตาชิโอไม่หวานเท่ากับบากลาวาแบบปกติ ส่วน Turkish Delight ร้านนี้แพรชอบตัวที่เป็นรสทับทิมผสมพิสตาชิโอค่ะ มันจะมีความอมเปรี้ยวนะคะ ออกมันๆถั่ว และจากนั้นนะคะ เมนูต่อมาที่แพรสั่งเป็นคูเนเฟะชิ้นละ 330 ลีราตัวนี้จะเป็นเส้นคูนาฟ่าหรือเส้นคาดายิบนะคะ เอาไปห่อกับชีสค่ะ แล้วตัวนี้เขาจะทอดออกมากรอบๆนะคะ รสชาติมันไม่หวานมาก มีความออกมันๆค่ะ น้ำเชื่อมร้านนี้เขาพรมมานิดเดียว ถ้าใครไม่ชอบหวานแพรแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวเส้นมันกรอบหอมเนยกินเพลินมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ก่อนกลับก็แวะซื้อ Turkish Delight ในร้านนะคะ สั่งชั่งน้ำหนักกลับบ้านเขาจะมีกล่องใส่ให้แบบนี้นะคะ แล้วมื้อค่ำนะคะ แพรมาแถวตลาดแกรนด์บาซ่าค่ะ แพรจองร้านซอเบไว้นะคะ หรือว่าร้านนูสเลตสเต็กเฮาส์ซึ่งเจ้าของร้านนะคะ ก็เป็นเชฟชาวตุรกีค่ะ ชื่อว่านูสเลตโกเชนะคะ เป็นเจ้าของฉายาซอเบ ซึ่งวันนี้เราก็จัดมาประมาณ 3-4 เมนู สั่งเมนูแรกนะคะ เป็น Golden Asado ตัวนี้จะเป็น Tender Short Rib นะคะ ที่อบมา 8 ชั่วโมง แล้วก็แปะด้วยทอง 24K ค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เขาก็จะโปะไดไอซ์แล้วก็จะฟาดจนซี่โครงนะคะ หลุดออกจากกระดูกแบบนี้เลยค่ะทุกคน เนื้อร่อนมาก เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะโรยเกลือด้วยท่าในตำนานนะคะ แล้วก็บีบเนื้อโชว์เราแบบนี้ค่ะ แพรสั่งเป็นไซส์สำหรับกิน 2 คนนะคะ กินได้ประมาณ 3 คนกำลังดีเลย 5,500 ลีรานะคะ เนื้อนุ่มสุดๆ ออกมันนิดๆ ส่วนจานนี้นะคะ แพรสั่งเป็นนูเลต special ค่ะ เลือกแบบไซส์ขนาด 2 คนนะคะ 2,800 ลีรา ตัวนี้จะเป็นเนื้อ tenderloin หรือเนื้อส่วนสันในเอามาหั่นสไลด์ย่างบนกระทะร้อน ซึ่งเขานะคะจะราดเป็นเนยหอมๆลงไปตอนย่างค่ะทุกคน ปริมาณ 2 คนคือได้มาหลายชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบกินเนื้อแบบนุ่มแต่ไม่มันเยอะนะคะ แพรแนะนำเนื้อส่วนนี้เลยค่ะ เขาก็จะโรยเกลือแล้วก็จะพลิกกลับด้านเนื้อนะคะ จนมีความสุกแบบพอดี แล้วก็จะตักเสิร์ฟให้เราคู่กับขนมปังบาเก็ตอบค่ะ เนื้อนุ่มมาก ขนมปังบาเก็ตไม่เหนียวนะคะ ออกกรอบเข้ากันดีเลยค่ะ จานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็น onion flower นะคะ 250 ลีราพี่เขาก็จะโรยเป็นเกลือแล้วก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นให้เราแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะตักเสิร์ฟให้เราเลยกินสะดวกสุดๆ ตัวนี้มันจะมีความกรอบๆข้างในจะมีความหวานๆกินเพลินๆ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นบาร์บีคิวเบอร์เกอร์ 590 ลีราตัวนี้จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ 200 กรัมค่ะ เสิร์ฟมาคู่กับซอสบาร์บีคิว กินเสร็จนะคะ อิ่มจุกกลับที่พักกันต่อ วันต่อมานะคะ เราจะออกจากอิสตันบูลไป Bursa กันค่ะทุกคน ก่อนไปเล่นกับน้องแมวที่โรงแรมนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเดินทางด้วยการเช่ารถขับไปค่ะ ค่าเช่าตลอดทริปนะคะ อยู่ที่ 11,900 บาท โดยจุดหมายในวันนี้นะคะ เราจะไปที่อูรูดาเทเลฟิลิกนะคะ เป็นจุดขึ้นรถกระเช้าขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ พอขับมาถึงนะคะ หาที่จอดรถแล้วก็มาซื้อตั๋วค่ะ ซึ่งแพรเหมากระเช้าขึ้นไปนะคะ 3 คน 7,500 ลีรานะคะ ราคานี้คือรวมไปกลับแล้ว ซึ่งเรานะคะก็จะได้เป็นกระเช้าส่วนตัวแบบนี้เลยค่ะ นั่งกันแค่ 3 คนไม่ต้องไปเบียดกับใคร แต่ว่าจริงๆมันจะมีราคาแบบแชร์กันด้วยนะคะ ซึ่งรถกระเช้านะคะ เขาก็จะค่อยๆสไลด์ขึ้นไป โดยจะแวะทั้งหมด 2 จุดค่ะ ซึ่งจุดแรกที่เขาจะแวะกันนะคะ ก็จะเป็นพวกเล่น snowmobile กับพวกเล่นหิมะแบบปกติ ส่วนแพรขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดค่ะ เป็นคูบัคยานะคะ ความสูง 1,810 เมตรนะคะ อุณหภูมิข้างบนประมาณ -5 แล้วก็จะมีพวกร้านขายของนะคะ นี่แวะมากินข้าวโพดคลุกเนยค่ะ โดยข้าวโพดของเขานะคะ จะใช้เป็นข้าวโพดหวานฝานเมล็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเอามาคลุกกับเนยสดใส่กับเกลือนะคะ 1 ถ้วยอยู่ที่ 100 ลีรารสชาตินะคะ มันจะมีความกรอบๆหวานๆของข้าวโพด แล้วก็มีความหอมเนยกับรสเค็มนิดๆจากเกลือ ซึ่งพอกินในอากาศหนาวๆนะคะ มันเป็นอะไรที่อร่อยมาก ถึงจะไม่ได้ใส่เนยหวานๆแบบบ้านเราก็ยังถือว่าอร่อยค่ะ ส่วนตัวชอบ และจากนั้นนะคะ เราก็ออกไปเล่นหิมะกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากมีหิมะลมก็คือแรงมากๆค่ะทุกคน หัวกระเจิง และถ้าอยู่ไปนานๆนะคะ แป๊บเดียวจะเปลี่ยนร่างค่ะ กลายเป็นนางพญาผมขาวค่ะทุกคน ให้ดูความแรงของลมนะคะ แนะนำว่าใครขึ้นมานะคะ ติดแว่นตาขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะมันจะแสบตาเพราะแสงมันจ้ามากเลยค่ะทุกคน และที่เนี่ยเขามีบริการถ่ายรูปด้วย รูปละ 400 ลีลา และจากนั้นนะคะ เรานั่งรถกระเช้ากลับลงไปข้างล่างนะคะ และจะบอกว่าอาหารตามที่เที่ยวราคามันค่อนข้างสูงนะคะ อย่างบะหมี่ถ้วยเนี่ย 150 ลีลา ถ้าในซูเปอร์ขายถ้วยละ 22 ลีลาเองค่ะ แต่รสชาติอร่อยให้อภัยค่ะทุกคน เพราะตอนนี้หนาวมากต้องการอะไรร้อนๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราขับรถต่อกันไปจนถึง Pamukkale ค่ะ เกือบเที่ยงคืนค่ะ พักที่โรงแรมอายาปามโฮเทล คืนละ 1,670 บาท รวมอาหารเช้านะคะ สภาพห้องรวมๆโอเคนะคะ มีของใช้ในห้องน้ำให้ พวกไดร์เป่าผมก็มี รวมฟรี Wi-Fi ส่วนนี้จะเป็นบรรยากาศของห้องพักค่ะ มีสระว่ายน้ำ ส่วนทางนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศของลายอาหารเช้าที่รวมในค่าที่พักค่ะ มันก็จะมีพวกสลัด พวกเครื่องเคียง ซุป ไข่ต้ม ไส้กรอก ขนมปังเบเกอรี่นะคะ ทุกอย่างก็คือสามารถคีบตักทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ พวกผลไม้แยมต่างๆนะคะ รวมทั้งพวกชากาแฟนมก็คือมีครบในบุฟเฟ่ต์เลยค่ะทุกคน กินได้ไม่อั้นเลยจ้า โดยวันนี้นะคะเราจะต้องเดินเยอะนะคะแนะนำให้กินเติมพลังค่ะอย่างพวกขนมปังไส้กรอกก็กินเข้าไปนะคะตัวไส้กรอกจะเหมือนไส้กรอกผัดซอสเป็นไส้กรอกไก่ส่วนขนมปังหน้าชีสอร่อยดีนะคะขนาดวางไว้จนเย็นเนี่ยมันยังกรอบอยู่เลยค่ะพอกินข้าวเสร็จนะคะเราก็เดินทางออกมาที่Pamukkaleค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีค่าเข้ารถคันละ80ลีราส่วนค่าเข้าข้างในนะคะอยู่ที่30ยูโรต่อคนประมาณ 1,050 บาทซึ่งข้างในนะคะจะแบ่งออกเป็นหลายโซนค่ะแล้วก็สแกนบัตรเข้าไปนะคะก็จะมีทั้งโซนเมืองโบราณตัวที่เป็นน้ำตกหินปูนสีขาวนะคะแล้วก็มีน้องแมวให้เล่นด้วยซึ่งน้ำตกหินปูนสีขาวเกิดจากธารน้ำใต้ดินที่เป็นน้ำอุ่นค่ะมีแร่หินปูนแคลเซียมออกไซด์ผสมอยู่ในปริมาณมากนะคะแล้วพอมันไหลขึ้นมาแล้วมีการซ้อนทับกันทำให้เกิดการเป็นแอ่งๆบ่อๆแบบนี้ค่ะทุกคนตัวน้ำเป็นแบบน้ำอุ่นนะคะแต่พื้นมันจะค่อนข้างลื่นเพราะมันมีตะไคร่ค่ะตอนเดินให้ระวังนิดนึงค่ะจากนั้นนะคะเราจะไปต่อที่โรงละครโรมันค่ะซึ่งตั้งอยู่ในนครโบราณเฮราโปลิสซึ่งที่นี่นะคะมีอายุราว 2,000 กว่าปีนะคะซึ่งส่วนที่เหลืออยู่และเห็นชัดเจนที่สุดก็คือจะเป็นโรงละครอันนี้ค่ะซึ่งข้างในนะคะก็จะมีเป็นขั้นที่นั่งนะคะแบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะทุกคนสภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะเดินทางต่อจากPamukkaleนะคะไปที่คัปปาโดเกียระหว่างทางนะคะแวะกินข้าวแกงตักกับเคบับตามจุดพักรถค่ะซึ่งเขาก็จะมีจุดพักรถหลายจุดนะคะแต่ละร้านก็จะเป็นพวกเมนูอาหารแบบข้าวแกงตักแล้วก็จะมีพวกเมนูเคบับย่างนะคะเราก็สามารถเลือกสั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะซึ่งมื้อนี้หมดไปที่ประมาณ 1,700 ลีรากินประมาณ 3 คนค่ะทุกคนซึ่งตัวข้าวก็จะเป็นข้าวมันโรยด้วยน้ำซุปถั่วนะคะและถ้าสั่งเป็นเคบับเขาก็จะมีพวกขนมปังปิ้งมาให้ด้วยตัวปีกไก่ย่างของร้านนี้อร่อยดีค่ะปีกไก่หนังกรอบพวกของหวานก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้สั่งค่ะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะเราก็ออกเดินทางต่อนะคะไปที่คัปปาโดเกียซึ่งจริงๆเราตั้งใจจะไปนั่งบอลลูนค่ะแต่ว่าโชคไม่ค่อยดีวันที่ไปหิมะตกหนักนะคะอากาศไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ขึ้นบอลลูนทั้ง2วันเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรหิมะตกก็ยังมีอะไรให้เล่นนะคะซึ่งคืนนี้เราพักที่เมืองเกเรเม่ค่ะทุกคนซึ่งข้างในเขาก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะแล้วก็พวกคาเฟ่รวมทั้งพวกโรงแรมที่เป็นโรงแรมถ้ำค่ะโดยรอบนี้นะคะเราพักที่แคปปาโดเกียเคปโรดนะคะทั้งหมด2คืนเป็นโรงแรมถ้ำคืนละ 2,200 บาทได้รวมอาหารเช้าซึ่งบรรยากาศข้างในโรงแรมนะคะอุ่นห้องนอนสะอาดห้องน้ำสะอาดมีของใช้ให้พร้อมเลยค่ะหลังจากเช็คอินเสร็จนะคะเราก็ออกมาหาอะไรกินต่อเดินมาเจอร้านโคอิซาคัปปาโดเกียซูชิค่ะแพรสั่งเป็นบะหมี่ไก่ชามละ490ลีราน้ำซอสเขานะคะจะมีความขลุกขลิกเหมือนซอสแกงค่ะมันจะมีความเผ็ดหวานเปรี้ยวนะคะรวมๆกินได้นะคะแก้หนาวได้ดีเลยค่ะทุกคนเส้นเขาจะออกเหนียวนุ่มนะคะแล้ววันนี้แพรลองสั่งมากิกุ้งทอดกับมากิแซลมอนที่ชุบแป้งทอดมาด้วยค่ะรวมๆไส้ดีนะคะแต่สาหร่ายแอบเหนียวไปนิดนึง6คำ490ลีราเช้าวันต่อมานะคะแวะกินบุฟเฟ่อาหารเช้าที่โรงแรมค่ะถ้าวันไหนลูกค้าเยอะเขาก็จะจัดเป็นบุฟเฟ่เป็นรายอาหารให้แบบนี้นะคะแต่ถ้าวันไหนลูกค้าน้อยเขาก็จะให้เราสั่งแล้วก็จัดเป็นเซตอาหารให้เราค่ะซึ่งอาหารเช้าตุรกีเรียกว่าคาวาถึเขาก็จะใส่มาหลายอย่างมีทั้งพวกออมเล็ตพวกชีสพวกสลัดนะคะซึ่งออมเล็ตเขาเหมือนไข่เจียวบ้านเราเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีตัวไส้กรอกผัดซอสแบบนี้นะคะไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกไก่นิ่มๆส่วนนี้เป็นปอเปี๊ยะไส้มันฝรั่งแป้งบางกรอบไส้ดีมากส่วนตัวนี้นะคะเป็นพัดรือจันสลัดหรือสลัดมะเขือยาวมันจะมีความเผ็ดๆกินกับเฟรนช์ฟรายดีงามแล้วเขาก็มีตัวชาตุรกีให้กินด้วยค่ะ แล้วบรรยากาศนะคะก็คือเห็นวิวหิมะแบบนี้ แล้วที่พักเนี้ยเขาจะมีระเบียงข้างบนแบบนี้ด้วยค่ะถ่ายรูปสวยมาก เช้านี้นะคะ เราขับรถมาที่Pigeon Valley หรือหุบเขานกพิราบค่ะ ที่นี่เข้าฟรี ซึ่งนกพิราบกับนกกระจอกเยอะมากค่ะทุกคน พออยู่ในหิมะก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ และที่เนี่ยเขาจะมีต้นไม้ที่แขวนสัญลักษณ์ดวงตาปีศาจค่ะ เขาเชื่อเรื่องว่าเอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะคะ และตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะมีจุดแวะให้ถ่ายรูปเป็นระยะระยะนะคะ หรือบางคนจะมาขี่ม้าหรือไปขี่รถ ATV แบบนี้ก็ได้ค่ะ พอถึงมื้อเที่ยงนะคะ เราแวะมากินข้าวที่ร้าน Cappadocian Cuisine ซึ่งวันนี้ให้สั่งเป็นเซตเมนูเบอร์ 5 ค่ะ ซึ่งในชุดจะได้เป็น beef casserole ได้มาพร้อมข้าวซุปสลัด ตัวซุปเขาจะเป็นซุปถั่ว lentil นะคะ มันจะมีความมันๆกลมกล่อมออกเค็มนิดนึง กินแล้วอยู่ท้องดีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น beef casserole ตัวนี้จะมีความออกมะเขือเทศ กินคู่กับข้าวมันเขาอร่อยดีค่ะ เนื้อเขานุ่มนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบกินง่าย ส่วนอันนี้นะคะเป็น K-pot เคบับค่ะ 480 ลีราได้พร้อมชุดข้าว ซึ่งแพรว่าตัวเนื้อมันจะมีความนุ่มกับ beef casserole ค่ะ มันเหมือนโดนอัดตุ๋นมาในหม้อแบบนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนจานนี้นะคะเป็นมันถือหรือเกี๊ยวไส้เนื้อตุรกีค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอสโยเกิร์ตออกเปรี้ยวๆ จานนี้ 380 ลีราแป้งนุ่มหนึบ จากนั้นนะคะ เรามาต่อที่Göreme Open Air Museum นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งค่ะทุกคน ข้างในนะคะก็จะมีการแสดงเรื่องราวชีวิตของบรรพบุรุษชาวคัปปาโดเซียนกับโบสถ์ต่างๆ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีแบ่งเป็นหลายโซน แล้วเขาก็ยังมีโซนที่เป็น Dark Church นะคะ ค่าเข้าบวกเพิ่มอีกคนละ 6 ยูโรค่ะ หลังจากออกจากพิพิธภัณฑ์เสร็จนะคะ เราก็มาคาเฟ่ King Coffee Shop กันต่อค่ะ แพรจัดเป็นเซตลาเต้พิตาชิโอมาคู่กับชีสเค้กราสเบอร์รี่นะคะ ชุดละ 395 ลีราซึ่งตัวลาเต้อะนุ่มมากทุกคน เขาจะใส่พิตาชิโอบดมาให้เยอะดีนะคะ ดื่มตอนร้อนคืออย่างฟินเลยค่ะ แล้ววันนี้แพรลองสั่ง Village บักลาวามาอีกรอบนึงนะคะ จาน195 ได้ 4 ชิ้น ตัวนี้คือหวานแสบไส้ จานต่อมานะคะ เป็นแพนเค้กพิตาชิโอค่ะ ข้างในสอดไส้นูเทลล่า จานนี้ 585 ลีรานะคะ แป้งบางกรอบเหนียวนุ่ม ข้างในก็หวานมากๆเช่นกันค่ะ ส่วนใกล้ๆนะคะ มีร้านแกลเลอรี่อิกมานเป็นร้านพรมชื่อดังที่คนชอบไปถ่ายรูปกันเยอะๆ จากนั้นนะคะ แวะไปกินพุดดิ้งข้าวที่ร้านโอเซคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีพวกเมนูขนมเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งแพรสั่งเป็นพุดดิ้งข้าวมาถ้วยละ160 ลีราเนื้อเขาจะออกครีมๆนะคะทำมาจากข้าวครีมนมวานิลาเอาไปเคี่ยวแล้วเอาไปอบจนผิวหน้าเขามีความไหม้ค่ะ ตรงก้นถ้วยจะมีข้าวนุ่มๆ ส่วนเครื่องดื่มแนะนำตัวที่เป็นชาแอปเปิลค่ะ มีร้อนกับเย็นแก้วละ170 ลีราเท่ากัน ตัวนี้เปรี้ยวหวานสดชื่น มื้อค่ำวันนี้นะคะ แวะกินร้านอาหารจีนค่ะ ร้านปักกิ่ง Chinese Restaurant นะคะ สั่งเป็นตัวซุปไข่สาหร่ายถ้วยเล็ก 115 ลีราไข่นุ่มสาหร่ายถูกต้อง แล้ววันนี้เพื่อนสั่งเป็นเนื้อกระทะร้อนมาด้วยค่ะ ตัวน้ำซอสเขาจะเหมือนน้ำซอสหม่าล่านะคะ เนื้อนุ่มดีเสิร์ฟมาในกระทะร้อนฉ่าเลยค่ะ รสชาติเผ็ดถูกใจมากๆนะคะ และอีกหนึ่งเมนูแพรสั่งเป็นเนื้อสไลด์ซุปเผ็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นซุปหม่าล่าเหมือนกันค่ะ ชามละ 790 ลีรานะคะ กินได้หลายคน มีผักกาดขาวใส่มาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะมีความเผ็ดแซ่บหอมเครื่องเทศ ส่วนจานนี้เป็นไก่ผัดเปรี้ยวหวานจานละ 550 ลีราแป้งเขาจะยังมีความกรอบนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำกินง่ายค่ะ ก่อนกลับนะคะ แวะกินพิซซ่าตุรกีที่ร้าน Cappadocia Pide House ค่ะ ซึ่งตัว pide หรือพิซซ่าตุรกีแพรสั่งเป็นหน้าชีสกับมะเขือเทศ 280 ลีรา ตอนถ่ายพี่เขาใช้ทา egg wash ให้ด้วย เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเอาไปอบในเตาฟืนค่ะ แล้วก็เอาออกมาตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยแป้งเขาจะมีความกรอบความฟูความนุ่มค่ะ แป้งไม่เหนียวไม่แข็ง และก่อนกลับที่พักนะคะ แวะไปที่ซูเปอร์ A101 ค่ะ ของถูกมากมีพวกขนมอาหารของใช้นะคะ ตัวนี้ซื้อเป็นของฝากได้ เพราะว่าราคาลองเทียบมากับหลายที่แล้วที่เนี่ยราคาดีงามมากจริงๆค่ะ ไม่ค่อยแพง และอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือคาฟูค่ะ จะประหยัดกว่าไปซื้อที่สนามบินนะคะ เสร็จแล้วก็แพ็คกระเป๋ากลับบ้านกันค่ะทุกคน เช้าวันต่อมานะคะ ออกจากคัปปาโดเกียไปที่สนามบินไกเซรีค่ะ ซึ่งที่เนี่ยเราจะนั่ง Turkish Airlines นะคะ บินกลับจากคัปปาโดเกียไปที่อิสตันบูล ค่าเดินทางนะคะ ประมาณ 4,200 บาท รวมน้ำหนักกระเป๋า 25 กิโลค่ะ จากนั้นก็มาต่อเครื่องบินนะคะ นั่งการบินไทยกลับบ้านกัน และในสนามบินนะคะ ร้านซอเบก็มีวันนี้แพรกินเป็นซูชิเนื้อกับ meatball แต่ราคาจะสูงกว่าสาขาข้างนอกค่ะ ส่วนพวกของฝากราคาก็จะสูงกว่านะคะทุกคน สรุปค่าใช้จ่ายทริปนี้นะคะ 116,000 บาท ลองไปเที่ยวตุรกีกันดูนะคะทุกคน